วัตถุดิบในการทำสมูทตี้ เคลผสมสปิแนชผสมกล้วยน้ำว้าสุกนะคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำผักปั่นกันค่ะ เมนูง่ายๆ by บ้านสวนกิโลห้านะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ตรงนี้เราจะเป็นสปิแนชที่ปลูกไว้ในกระถางนะคะ เดี๋ยวเราจะพา มาดูใกล้ๆกันค่ะ สปิแนชต่างจาก watercress ตรงไหน สีเขาจะเขียวเข้มมากกว่าค่ะ ใช้ปุ๋ยหมักค่ะ ไม่ต้องใช้เคมีเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเด็กน้อยมาตัดสปิแนชกันนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ เนี่ยเราได้พนักงานตัดสปิแนชแล้วนะคะ เอาเลยลูก เลือกยอดสวยๆ งามๆไปเลย วัตถุดิบในการทำสมูทตี้ เคลผสมสปิแนชผสมกล้วยน้ำว้าสุกนะคะ ว่านหางจระเข้ด้วย หลังจากตัดแล้วนะคะ เราเลือกยอดที่สวยๆ แล้วไปล้างให้สะอาดนะคะ ได้กี่ยอดแล้วเอ่ย พอยังพอยัง
สามครับ
สามครับ นี่ ทะมัดทะแมงไหมครับ อ่า พอยังพอยัง ได้เท่าไหร่แล้ว เร็ว โอเคเลยยอดนี้สวยมากเลยหังคิม ปะเดี๋ยวเราจะไปล้างทำความสะอาดกันครับผม หยิบอันเมื่อกี้มาด้วยลูก สูตรน้ำผักปั่นนะคะ มาจากไผ่ตองนะคะ มีคะน้าเคลค่ะ ที่เราจะเอามาปั่นวันนี้นะคะ สปิแนชค่ะ กล้วยน้ำว้านะคะ สุกงอมนะคะ น้ำว่านหางจระเข้ค่ะ ผสมเตยหอมนะคะ สูตรหวานน้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าเราจะปั่นกันใส่ นี่ค่ะ ทุกครั้งนะคะ ถ้าเราจะทำอาหารนะคะ เราต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ ทุกครั้งค่ะ เราก็จะใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ กล้วยด้วยค่ะ กล้วยน้ำว้าสุกหวานมากเลยนะคะ ทุกอย่างนะคะ ผักเรามาจากในสวนนะคะ เป็นออร์แกนิกล้วนๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะปั่นกันเลยค่ะ นี่ค่ะ จะได้สีเขียวๆแบบนี้นะคะ สักนิดหนึ่งนะคะให้ละเอียดหน่อยหนึ่งค่ะ พอแล้วค่ะ ขวดนะคะเราพัชเจอร์ไลซ์ไว้แล้วนะคะ ใส่ขิงนิดหนึ่งก็ได้นะคะช่วยในลดการท้องอืดท้องเฟ้อได้นะคะปิดฝาค่ะ ถ้าทานไม่หมดเข้าตู้เย็นนะคะ นี่ค่ะ เขียวๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะอร่อยมากเลยค่ะหวานและหอมกล้วยด้วยนะคะประโยชน์เยอะค่ะ การันตีความอร่อยสิลูก อร่อยไหมอร่อยไหมพูดเร็ว ติดตามเพ็ญรุ่งได้ทางหน้าเพจกิโลห้าคาร์เด้นเฮาส์นะคะ หรือหน้า Facebook เพ็ญรุ่งค่ะ YouTube ก็เพ็ญรุ่งนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีครับผม อร่อยค่ะ นี่